สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ พบกันเย็นๆวันนี้นะคะส้มก็จะเข้าครัวทำกับข้าวนะคะ วันนี้ส้มจะมีเมนูนี่เลยค่ะ กระดูกหมูค่ะซี่โครงหมูนะคะ แล้วก็ ผักกาดดอง ส้มก็จะมาทำเป็น ต้มกระดูกหมู ผักกาดดองนะคะ ผักกาดดองเค็มนะคะส้มมีสองถุงส้มจะใส่ทั้งสองถุงเลยนะใส่เยอะๆอร่อยดีค่ะสดร้อนๆคล่องคอดีนะคะสำหรับเมนูอาหารเย็นวันนี้ของส้มค่ะเพื่อนๆไปทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับเมนูต้มกระดูกหมูผักกาดดองค่ะ อันดับแรกนะคะส้มก็จะนำกระดูกหมูที่ตัดและก็ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะมาต้มในน้ำแรกนะคะก็คือ ต้มเพื่อให้ทำความสะอาดพวกเศษเลือดเศษอะไรนะคะต้มแป๊บเดียวค่ะ เอาลงเลยน้ำเราเดือดแล้วนะคะ ตัวนี้จะต้มทำความสะอาดนะคะ เหมือนกับว่าล้างเลือดล้างเศษไขมันออกก่อนนะคะ พอแล้วนะคะ จากนั้นเราจะเอาตัวนี้นะคะไปล้างทำความสะอาดเพื่อที่จะนำมาตุ๋นต่อไปค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำ น้ำซุปกันนะคะที่เราจะตุ๋นกระดูกหมูของเรานะคะส้มก็จะใส่เป็นกระเทียมสับนะคะ กระเทียมสับแล้วก็ข่าค่ะ ใส่ลงไป เราก็จะใส่เกลือนะคะนิดหน่อย ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้น้ำเดือดเราถึงจะเอาหมูเราลงนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำเราก็เดือดแล้วนะคะส้มก็จะเอากระดูกหมูที่เราต้มแล้วครั้งแรกลงไปเลยนะคะ เราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะใช้เวลาพอสมควรเพื่อให้กระดูกหมูของเราเปื่อยดีนะคะใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเราจะ ตุ๋นไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยเอาผักกาดดองที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะลงไปนะคะนี่เลยตัดล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวตุ๋นไปสักพักนึงก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ผักกาดดองลงไปตุ๋นต่อนะคะ ถ้ามันมีฟองแบบนี้นะคะ เราก็ค่อยๆช้อนฟองออกนะคะ ช้อนออกเรื่อยๆนะคะ น้ำซุปของเราก็จะได้ใส น่ารับประทาน ขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่องสบายสไตล์ส้มจี๊ดนะคะ ช่องสบายสไตล์ส้มจี๊ดนะคะ ก็จะมีการทำกับข้าวนะคะ ส้มก็เป็นการหัดทำนะคะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ ทำขนมนะคะ ทำขนมก็เพิ่งหัดทำเหมือนกันนะคะ อาจจะมีพากินพาเที่ยวบ้างในบางโอกาสนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านที่มาให้กำลังใจส้มนะคะ มีอะไรก็เม้นมาพูดคุยกันค่ะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ สำหรับ ร้านขายปลานิลสด ซี พี ก็ยังทำอยู่นะคะ สำหรับการขายปลานิลนั้นนะคะ มีเพื่อนๆสนใจเป็นอย่างมากแล้วก็เม้นมาสอบถามนะคะ สิ่งใดนะคะที่ส้มทำเองส้มตอบได้ส้มก็จะตอบนะคะ ส่วนมากที่ถามมาในเรื่องเกี่ยวกับร้านขายปลานิลก็คืออยากที่จะขายปลานิลสด ซี พี บ้างนะคะ อยากขอเบอร์นะคะ เบอร์เซลล์นะคะ ส้มก็จะมีเบอร์เซลล์แต่ของ จังหวัดสกลนครนะคะ สำหรับ ที่จังหวัดอื่นก็น่าจะมีทุกๆจังหวัดนะคะ เพื่อนๆลองเสิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูนะคะ ตาม ช่องทาง เฟซบุ๊ก นะคะ เชื่อว่าทุกๆจังหวัดอ่ะจะต้องมีเกษตรกรที่เลี้ยงปลานะคะ จะเป็นปลากระชังนะคะ สำหรับปลา ซี พี นะคะ ยังทำอยู่นะคะ ยังขายอยู่นะคะ ในบางคลิปก็จะมีพาไปดูร้านปลานิลหรือว่า ชำแหละปลานิลบ้างนะคะ ในบางคลิปนะคะ ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ค่อยๆช้อนออกค่ะ ให้ ให้หมดนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่ากระดูกของเราจะเปื่อยนะคะ จะได้รับประทานง่ายๆ อร่อยๆ ละลายในปาก ต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวส้มจะเอาผักกาดดองลงเลยนะคะ ตุ๋นไปด้วยกันจะได้เข้าเนื้อค่ะ ต่อไปเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าหมูของเราจะเปื่อยดีนะ เดี๋ยวมาดูตอนหมูเปื่อยแล้วก็สุกดีแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับต้มกระดูกหมูผักกาดดอง หมูเปื่อยได้ที่พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ